อันนี้อะไร
กูใจ
ตาย อันนี้อะไรคะ
เก็บหนู
หนู อันเนี้ย
หมูโบ
โอ อันเนี้ย
มีมี
เมเม
เก็บเบี้ยว
อันเนี้ย
เป๊ะเป๊ะ
แกะ
เจ๊
อืม อันเนี้ย
อูเอว
หมา
เมเม มา
ทำไมมันเรียกหมาว่าเมเมเนี่ย
หมู
หมู
โจ
โต
เจโต
สิงโต
มีมี
หมี
เก่งจังเลย
นะ โต
เสือ
เอา
เสือ
เอล
เอาลูกหักอ่ะ อันเนี้ย
แม่ โต
ดูดีๆ
แม่แม่
ไม่ใช่ ดูดีๆสิ
หัว
อ่า
เออ อันเนี้ย
ได โอ้ย
หอย
หอย
โอ้ย มา
อันเนี้ย
มา
หมา
หมา
ห้อง
ห้องห้อง
ห้องห้อง
เบ็ด
เป็ด
เก่งจังเลย
กูกู
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
แม่ตก
เสา
เต้า
แจ๋ว
เนี้ย
หมดแล้ว
เนี้ย ดาว
จาง
ช้าง
ยิง
โอ้โหลิง
ได
ตายไม่ใช่ลอก กระรอก กระรอก
เด็ก
จิงโจ้
เด็ก
จิงจ๊อก
แมวมาม่า มา
อันนี้อะไร
โต
โอ
เออ โต
้
แม่แม่
เออหมามันเรียกเมเม่เว้ย
มาเรียกเมเม
แมว
หมา
หมา
มา
นกยุง
ลง
ยุง
อืม
ทำไมหนูต้องเรียกหมาว่าเมเม่ด้วย
แม่แม่
เออ
แม่โต
เมเม่อยู่ไหน
แม่
เมเม่อยู่ไหน
แม่แม่
เออ
เอ
เมเม่ นี่ไงเมเม่ลูกอ่ะ
เงิน
เอาวาดดูสิ
แม่แม่
เออ
แม่
เนเน่ เมเม่ หอ เฮ้ย ตัวอะไรคะ
แม่แม่
หมา
มา
หมา หมา หมา
แม่แม่
เรียกมาว่าเมเม่
อุ้ย
ใครสอนเรียกเนี่ยฮะ
แม่แมว แม่แม่มา
หมา หมา เออ
หมาแม่แม่แม่
หมา เออ ไม่ใช่เมเมลูก เมเมไม่มี
แม่แม่ แม่แม่
เออ เมเมไม่มี
แม่แม่แม่
เออ
กุ๊กกุ๊ก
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 กุ๊กกุ๊กคืออะไรอ่ะ ตรงตรงกุ๊กกุ๊กคืออะไรอ่ะ
กุ๊ก
กุ๊กกุ๊กคืออะไร
เออคล่องแล้วเนาะ
กุ๊กกุ๊กคือไก่
กุ๊ก
กุ๊กกุ๊กคือไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก อันนี้ไก่ตัวผู้
กุ๊กกุ๊ก
ไก่มันร้องยังไง
ไก่
เออไก่ร้องยังไง
ไก่ไก่งูไก่ยับไก่กุ๊กกุ๊ก
ครับนู่นนู่นให้อากงให้ให้ป้าป้าดูให้ป้าป้าดู อุ้ยงู
เนี้ย
งู
งู
งูมันทำยังไง
จิต อูอู งู
อืม
งู
อุ้ยงูกัดเลย
จับคู่กันดีๆลูก
จับคู่กันดีๆจับดีๆก่อนนะ
มาจับนะ อืม
จับดีๆก่อนลูก
ไม่ใช่อย่างนั้นเออ
อืม
โอเค
จิ้ม อันนี้อะไรครับ นั่นไงงู งูงูดู รู้จักเล่นด้วยเว้ย งูทำไง โอ้งูกันเลย
งูทำอย่างนี้งูทำอย่างนี้ลูก